สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะก็คือคุยข่าวของเรื่องหนัง DEADPOOL สอง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ทาง The Hollywood Reporter ก็ได้มีการออกสกู๊ปออกมานะคะ เปิดเผยว่าใครมาเล่นเป็น Cable นะ เพราะว่าจากหนังใน DEADPOOL นะคะ ตอนท้ายเรื่องเนี่ย มันก็มีบอกมาแล้ว DEADPOOL ออกมาพูดเลยว่า Cable นะคะ จะอยู่ในภาคสองนะ
The sequel, we're gonna have cable.
มีจริงๆมี teaser ด้วย teaser ของ DEADPOOL สอง เนี่ย ที่เราเห็นตัว DEADPOOL เข้าไปในตู้โทรศัพท์นะคะ เราก็เห็นคำว่า Nathan Summers เนี่ยก็คือ Cable นั่นเองนะ และทาง Hollywood Reporter นะคะ ก็ได้รายงานข่าวออกมาว่า จอช โบรลิน คนนี้จะแสดงเป็น Cable อันนี้รู้สึกว่าผิดโผมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยอยากให้สตีเฟนแลงที่เล่นในเรื่อง Don't Breathe นะคะ แล้วก็เล่นในเรื่อง Avatar Avatar ด้วยคนเขาอยากให้คนนั้นเป็นก็ไม่ใช่นะ แล้วก็มีข่าวมาอีกว่าไมเคิลแชนนอนคนนี้เล่นเป็นซอสในซูเปอร์แมนนะคะ ว่าอาจจะได้เล่นก็ไม่ใช่อีก แล้วก็มีใครกับเดวิดฮาร์เบอร์นะคะ นักแสดงซีรีส์กลายเป็นว่าบทมาตกอยู่ที่จอชโบรลินนะ คนนี้เราก็เคยเห็นเขามาแล้วนะคะ ในหนังเรื่อง Men in Black เขาก็เล่นเป็น Agent K นะคะ แล้วก็เล่นเรื่องพวก Sin City เล่นเรื่องพี่อมนึกชื่อก่อนหนัง comic Jonah Hex นะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็คาดว่าน่าจะรู้จักเขาในบทบาทของเทโนสนะ ถึงแม้ว่าหน้าจะไม่ใช่หน้าเขาก็เถอะ เพราะเขาก็ต้องใส่ motion capture มานะคะ แต่ว่าเทโนสมันอยู่ เอ็ม ซี ยู นี่ มันอยู่คนละค่ายกันเลย อยู่ดีๆเป็นเทโนสมานะคะ แล้วก็จะกลายมาเป็นเคเบิลด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดิสนีย์เนี่ย ไม่รู้ว่าทางดิสนีย์ทาง Marvel Studio นะคะ ปล่อยมาแบบให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงนะ ไม่รู้ว่าเขามีการตกลงอะไรกันหรือเปล่านะก็คือในการแสดงนะคะ พี่ออมคิดว่ามันไม่น่าจะสับสนเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าตามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เทโนสใช้ motion capture นะ ส่วนเคเบิลก็เป็นหน้าตาของของนักแสดงไป แต่ว่าเวลามีการโปรโมทนะคะ ลองนึกถึงภาพ Comic Con อย่างในงาน Comic Con ที่ panel ของ Avengers นะคะ เราก็ได้เห็นจอช โบรลินเนี่ย คนนี้ก็โผล่ไปบนเวทีนะ คนก็กรี๊ดกราดกันแบบใส่ถุงมงถุงมือพร้อมเลย คือพี่ออมคิดว่าในการโปรโมทครั้งต่อๆไปเนี่ยอย่างจะโปรโมท Infinity War อย่างเงี้ย เพราะคนมาสัมภาษณ์เขาใช่ไหม มันก็ต้องพูดถึง DEADPOOL อ่ะ คือยังไงใครๆก็ต้องถามอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะเกิดการขโมยซีนกันได้นะ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ดีไม่ดีนะคะ ดิสนีย์อาจจะไม่ให้จอช โบรลินโปรโมท Infinity War เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ แต่ส่วนตัวพี่ออมค่อนข้างจะเฉยๆนะคะ แล้วก็โอเคกับการเลือกคนนี้มาเป็นเคเบิลนะ พี่ออมคิดว่ามันน่าจะเอาหลายอย่างเนี่ยมาดึงเป็นมุกได้แบบเพราะ Deadpool ชอบแซวอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการแซวเรื่องจอชเนี่ยที่รับบทเป็นทั้งเทโนสทั้งเคเบิลนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะแซวในเรื่องไทม์ไลน์ของ X-Men เองก็ได้นะคะ เพราะว่า เคเบิลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีการเดินทางข้ามเวลาไปข้ามเวลามานะ ตรงนี้อาจจะมาเป็นการแก้ปัญหา แก้ปัญหาเรื่องไทม์ไลน์ของหนัง X-Men เลยก็ได้นะคะ ถ้าแก้ไม่ได้เขาคงแซวตัวเองเนี่ย คือจุดนี้พี่ออมคิดว่ามันน่าสนใจนะคะ และในสกู๊ปอันนี้นะคะของ The Hollywood Reporter เนี่ยเขาก็พูดอีกว่าจอช โบรลินเนี่ยได้มีการตกลงกันไว้ว่าจะแสดงหนังถึง สี่ เรื่องด้วยกัน อันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องไหนได้บ้าง อย่างเรื่องแรกเลยที่ชัวร์ๆเลยก็คือ Deadpool สอง นะคะ เขาก็ต้องมาแสดงประกบคู่กับ Deadpool นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ามันเหลืออีก สาม เรื่องคืออะไรนะคะ สิ่งที่มีข่าวออกมาบ้างแล้วเนี่ยก็คือทีม X-Force นะคะ ทีมนี้อันนี้พี่ออมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ make sense เพราะว่าพอมี Deadpool มี Cable แล้วมันก็น่าจะสร้างทีม X-Force ได้ ซึ่งทีม X-Force เนี่ยก็จะเป็นทีมเหมือนกับว่า Black Ops นะคะ คือเป็นแบบ mission ที่ลึกลับนิดหน่อย ถ้าเป็น X-Men เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ เป็นคนปกป้องโลกเท่านั้น คือตั้งรับเอาไว้ แต่ X-Force เนี่ยคือบุกก่อนที่เขาจะบุกเรานะคะ ส่วนสมาชิกของทีมนะคะก็มี Cable Domino Copycat Cannonball นะคะ Warpath คือมีหลายคนเลย คิดว่าเขาน่าจะทำหนังเรื่องนี้นะให้เป็นเรท R เพราะว่ามันมาจาก Deadpool ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Deadpool ก็เรท R มาทีม X-Force ก็น่าจะเป็นเรท R เช่นกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้เห็นตัว Domino นะคะใน Deadpool สอง อยู่แล้วชัวร์ๆเพราะมีการเลือกนักแสดงมาแล้วนะ ก็คือ ซี ซี Beetz คนนี้เล่นเรื่อง Atlanta นะคะ ก็จะมาโผล่ใน Deadpool สอง ด้วยเพราะฉะนั้นการตั้งทีมเนี่ย พี่ออมคิดว่ามันทำได้ไม่ยากนะ และจากหนัง X-Men Apocalypse เองมันก็ยังมีไซล็อกอยู่นะคะ เพราะไซล็อกเนี่ยยังไม่ตายนะตอนจบเรื่อง เขาก็อาจจะมาโผล่ในทีมนี้นะคะ อันนี้พี่ออมคิดว่าเรื่องของ X-Force เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจ ส่วนอีกสองเรื่องที่เขาเซ็นสัญญาไว้นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะ เพราะจริงๆ character นี้จะโผล่ไปไหนก็ก็มีคำอธิบายอยู่แล้วนะคะไม่น่าจะแปลกใจ แต่เขาอาจจะโผล่มาในเป็นแบบภาคต่อของ X-Force อีกเรื่องนึงก็ได้ อีกอันนึงก็อาจจะเป็น Deadpool สาม นะคะ เพราะว่าในการถ่ายทำของหนัง Fox เนี่ย หนังฮีโร่ของ Fox อีกสองเรื่องก็คือ New Mutants แล้วก็ X-Men Supernova นะคะ อย่าง New Mutant เองก็เป็นทีมของเด็กๆนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาข้ามมาได้หรือเปล่านะคะ แล้วส่วนของ X-Men Supernova ที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Jean Grey นะคะ อาจจะมีการทำ Dark Phoenix ด้วย ก็อาจจะไม่โผล่ไปในเรื่องนั้นนะคะ เราก็ต้องคอยดูว่าเราจะได้เห็นเคเบิลในหนัง X-Men อันไหนอีกบ้างนะคะ โอเค แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวการ cast ตัวละครเคเบิลนะคะ ที่แสดงโดยจอช โบรลิน เขาจะกลายเป็นทั้ง Cable เขาจะกลายเป็นทั้ง Thanos อันนี้ก็คิดยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมที่ว่านักแสดงสามารถแบบข้ามผ่านได้จาก เอ็ม ซี ยู นะคะ ไปสู่ X-Men Universe คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างค่ะ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อนนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย